ผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรี ผู้โดยสารเป็นตัวโดยสารไปกับรถเที่ยวนี้โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่หนึ่งครับ
หายไปหมดเลยครับตรงช่วงตรงนู้นนะครับ ที่เคยเป็นวงเวียนรถจักรนะครับ นี่มาชมขบวนสองห้าสี่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าจอดครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แค่รางเดียวนะครับ เวลาที่รถจะหลีกกันก็ต้องไป บ้านกล้วยครับมุ่งหน้าไปนู่นครับ เออบ้านคูบัวนะครับ <laughs> จำผิด บ้านกล้วยข้างหลังผมนะครับข้างหน้านู่นบ้านคูบัวนะครับ ที่รถจะหลีกได้นะครับ ก็ไม่ไม่ทราบนะครับว่า ตรงสถานีนี้จะใช้เวลา การก่อสร้างนานแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มไล่มาแล้วครับ นะครับมองไปไกลๆนะครับจะเห็นนะครับ มีการทำงานครับตลอดนะครับจนถึง ใกล้ๆตีนสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศนะครับ ใช้ จี อี เอ นะครับ บนสองห้าสี่วันนี้ สี่ห้าสามเก้าหรือเปล่านะครับเห็นไกลๆครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีครับ สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าสี่ เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนสถานีถัดไปครับ
จี เอ สี่ห้าสามเก้า นะครับ มุ่งหน้าจอดสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ